นะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับผมกฤษชนอนอายยปัญญารองโฆษกพักเพื่อไทยวันนี้นะครับจากกรณีที่โฆษกกองทัพบกถแถลงถึงการลักลอบรื้อถอนรั้วรวหนหามและการวางทุนระเบิดใหม่ของกัมพูชาบริเวณเวตามาเรีย ซึ่งเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยหลังจากการลงนามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาจนเป็นเหตุให้มีทหารเหยียบทุ่นระเบิดบาดเจ็บจำนวน4นายนั้นวันนี้พักเพื่อไทยขอแถลงการโดยท่านมาริสเงี่ยมพงศ์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แถลงขอกาบเรียนเชิญครับครับก่อนอน่นสวัสดีพี่น้องสืมม่อมวลชนทุกท่านสวัสดี พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายนะครับถแถลงการกรณีกัมพูชาละเมิดลอบวางทุ่นระเบิดนะครับอย่างที่ท่านรองโฆษกได้พูดไปแล้วนะครับจากกรณีที่โฆษกกองทบนะครับได้ถแถลงถึงการรักลอบรื้อถอนรัวหนามและมีการวางทุ่นระเบิดใหม่ในบริเวณชายแดนซึ่งลุกลมมามอำนาจตอธิปไตยและบริรภาพแผ่นดินแดนตรงบริเวณห้วยตามาเรียของประเทศไทยนะครับ อันนี้เนี่ยชัดเจนว่าเป็นเขตอำนาจทิปไตยของประเทศไทยและมีขึ้นหลังจากที่มีการลงนามปฏิญญาสันติภาพระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาที่มาเลเซียจนเป็นเหตุให้มีทหารไทยที่เหยียบทุ่นระเบิดบาดเจ็บจำนวนสี่นายนะครับพรรคเพื่อไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียและผลกระทบของพี่น้องชาวไทยทหารไทยนะครับที่เหยียบ ทุ่นระเบิดในครั้งนี้และขอเสนอให้กองทัพใช้หุ่นยนต์เก็บคู่ทุนน่นระเบิดที่ทางรัฐบาลไทยได้เคยขอรับการสนับสนุนจากองค์กรของสหภาพยุโรปไว้ก่อนล่วงหน้าทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียของพี่น้องทหารไทยในอนาคตต่อไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพรรคเพื่อไทยอขอแสลงว่าข้อหนึ่งนะครับเรา พักเพื่อไทยขอประนามัมบูชาในการกระทําที่เป็นการละเมิดปฏิญญาสันติภาพข้อตกลงหยุดจริงและนุสัญญาอัตว,ว่าซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศและกฎกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการละเมิดสิทธิมนุษยชนขององค์กรสาประชาชาติอย่างร้ายแรงซ้าแล้วซ้าเล่าแ,แสดงให้เห็นถึงการขาดจิตสำนึกในหลักมนุษยธรรมและความจริงใจต่อการเจรจาสันติภาพ ข้อ2พักเพื่อไทยขอเสนอให้รัฐบาลต่อยอดแนวทางการเก็บกู้ทุนเบิดที่รัฐบาลเพื่อไทยได้ทำไว้แล้วอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้หารหือและผลักดันความร่วมมือและการทำงานร่วมกันกับมิตรประเทศทุกประเทศองค์กรระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอนุรัฐภาคีนุสนัญญากรุงออสแตว่าและ TMC ในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นการใช้หุ่นยนต์ในการปฏิบัติ การกำหนดจุดเป้าหมายและการเก็บกู้ทุนระเบิดอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่การใช้เทคโนโลยีสแตนเล l นนะครับตามบริเวณชายแดนเพื่อตรวจจับการระเบิดและลักลอบวางทุนระเบิดของกัมพูชาทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียของกําลังผลข้อที่3พรรคเพื่อไทยทเรียกร้องให้รัฐบาลรีบเร่งยกระดับมาตรการกดดันกัมพูชาให้มากขึ้นอย่างจริงจังผ่านนายอันวาอิปราหิมนายกมนตรีมาเลเซียและอดีตประธานอาเซียน และรีบยกเรื่องนี้ขึ้นหารือกับประธานดีมาคอสจูเนียซึ่งเป็นท่านเป็นประธานดีฟิลิปปินส์และก็จะมีฐานะเป็นประธานอาเซียนคนต่อไปรวมทั้งรีบเร่งหารือกับนายโดนัลด์เจทรัมนะครับประธานาธิบดีสหรัฐในฐานะที่เป็นผู้ผลักดันปฏิญญาสันติภาพรวมทั้งการพูดคุยหารือกับรัฐบาลจีนในฐานะสักขีพยานข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ที่เมืองปุตรจายาประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาข้อที่4นะครับยกระดับการกดดันประเทศกัมพูชาผ่านประชาคมโลกโดยเฉพาะยิ่งประเทศภาคีนุสัญญากรุงออตตาว่าต่อเนื่องนะครับจากที่รัฐบาลพักเพื่อไทยได้เคยยกเรื่องนี้เข้าสู่วาระการพิจารณาของที่ประชุมรัฐภาคีไว้แล้ว และขอให้รัฐบาลยกเรื่องนี้ขึ้นประนามกัมพูชาในที่ประชุมประจำปีของรัฐภาคีอนุสัญญากรุงออตตาวาหรือการประชุม2 2 n d meetings of the state p a r t y to ottawa convention ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่1-5ทถึง5ธันวาคมในปีนี้นะครับปี2,568นนั้นคอนชนีว่าและต้องเรียกร้องให้รัฐภาคีกด,ดันกัมพูชาอย่างจริงจังเพื่อให้กัมพูชาแสดงความจริงใจ และตระหนักในความผิดต่อการละเบิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติได้ร่วมรับผิดชอบในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังด้วยข้อที่5พักเพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลรีบเร่งผลักดันการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่นำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งต่างๆระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาอย่างจริงจัง และแสดงบทบาทนำเหมือนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้เกิดมาตรการความร่วมมือต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมในการปราบปรามป้องกันสแกมเมอร์กับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบอนุภูมิภาคร่วมน้ำโขงและอาเซียนกับมิตรประเทศมหาอำนาจในกรอบความร่วมมือทวิภาคีและการแสดงบทบาทนำในการขับเคลื่อนการปร,ปราบปรามสแกมเมอร์ร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือที่เรียกว่า UNODC นะครับทั้งในเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยงของกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆรวมทั้งที่สำคัญก็คือการเยียวยาผู้เสียหายต่อไปอย่างเร่งด่วนครับสุดท้ายนี้นะครับพรรคเพื่อไทยขอ,อย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์จะเป็นการเดินหน้ากดดันกัมพูชาเชิงรุก ที่พักเพื่อไทยรัฐบาลพักเพื่อไทยได้รเริ่มเอาไว้จนไทยได้มีบทบาทนําในส่วนตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ยังจําเป็นนะครับที่ยังจะต้องขยายผลให้มากกว่านี้ให้ต่อเนื่องกว่านี้โดยพักเพื่อไทยก็ขอย้ําและขอนําเสนอรัฐบาลในปัจจุบันให้ดําเนินการเพิ่มเติมในเรื่องของการปราบปรามแสแกมเมอร์ดังนี้นะครับวันนี้นะครับเรา ตา,ตามมาแล้วนะครับแล้วก็ตามอยู่แล้วก็จะตามต่อไปเรื่อยๆวันนี้ผมก็จะขอติดตามเรื่องของคดี Pri n c e Group นะครับที่หลายประเทศได้ทำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษอเมริกาฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์ประเทศเหล่านี้ได้มีการจัดการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในรัฐบาลไปแล้วนะครับแล้วก็ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผลสอบของรัฐมนตรี ว่าการใช้ชนกชิดชอบนะครับที่ท่านเคยมาแฉว่าถูกแก๊ง s c a ม m e r เนี่ยเสนอสินบน40ล้านต่อเดือนแลกกับการไม่ปราบปรามแก๊ง call center ซึ่งปัจจุบันได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็มีการให้ข่าวมานะครับว่าจะรับทราบผลภายในสิ้นเดือนตุลาคมวันนี้จะกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ อยากจะรบกวนทางรัฐบาลนะครับช่วยออกมาสรุปผลและออกมาขยายผลขยายผลจับกลุ่มไปยังต้นตอด้วยนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการติดตามเส้นทางการเงินเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อาชญากรเอาไปรัฐบาลสมควรจะต้องเอามาคืนกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วย โดยการบังคับใช้พรกรมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขอสุดท้ายนะครับขอย้ำนะครับว่ารัฐบาลควรจะต้องเดินหน้าร่วมมือปราบสแกมเมอร์นะครับสฝ่ายระหว่างไทยจีนกัมพูชาโดยอาจจะพัฒนาจากโมเดลความร่วมมือไทยจีนเมียนมาเพราะว่า โมเดลดังกล่าวที่รัฐบาลสมัยพักเพื่อไทยได้ทำเนี่ยก็พิสูจน์ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่เห็นผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับก็จบการแถลงข่าววันนี้นะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับครับครับถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ